พวกเราเรียกก็ว่าปู่สวายใช่ไหม แต่ว่าบางคนก็เรียกปู่หนึ่งเลย ปู่เบอร์หนึ่งเลย ปู่เบอร์หนึ่งเลย ปู่เบอร์หนึ่งเลย
ปูเบอร์หนึ่ง
ปู่หนึ่งเลย
ปูหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย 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 ร่างปู่อันดับหนึ่ง
เขียนให้เลย
ไม่เคยเขียนให้เลยสมัยก่อนรู้จักท่าน ท่านมาหาท่านท่านอยู่ในกอไผ่เนาะ
แต่ก่อนนะ
ท่านก็เอาบุหรี่สองม้วน แขวนไว้แล้วก็เอ้ยสองม้วนอะบุหรี่แล้วก็ มะม่วงลูกหนึ่งแขวนไว้ เราก็เดินไปหาปู่ไม่พูดอะไร หลวงปู่ให้ปัญหาบ่นี่2112เนาะ ออกจริงๆ ไม่พูด
មានលេខអីទៅ อืม อืม ចង់បានយានសួរយានមកហើយ
<laughs> เย็นแล้วเอาไปเย็นเอา เย็นแค่นี้พอ
ธรรมะไม่มีอะไรมากหรอกธรรมะก็เป็นกลางกลาง เป็นสิ่งที่ปกติเป็นสิ่งที่ธรรมดา ต้องใช้ปัญญา เพราะว่า พวกเรามีแต่เตลิดธรรมะเตลิดความเป็นธรรมดาก็เลยไม่เห็นธรรมะ ต้องวางจิตเป็นกลางกลางใช้ปัญญาดูความธรรมดานี่แหละ มันถึงจะเห็นธรรมะ ธรรมะคือความธรรมดาทุกข์ก็มีเป็นธรรมดาสุขก็มีเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นทุกข์กับสุขนี้ เป็นของที่อยู่ในจิต ในใจ ของพวกเรา แต่ เพราะไม่รู้ ก็เลยไปยึด <laughs> เลยไปยึด ทุกข์เกิดก็ยึดทุกข์ มีสุขเกิดก็ยึดสุข พอไม่มีสุขทุกข์ก็ปรากฏ ยึดไปยึดมามันก็กลายเป็นว่าทุกข์ก็เป็นเราสุขก็เป็นเรา ไอ้เพราะความเป็นเรานี่แหละ มันเลยทุกข์เพราะฉะนั้น ให้มองทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติให้มองความสุขเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งธรรมดาเราก็ไม่ทุกข์กับมัน นะ แค่นั้น
ปูเปิดไหมตรงนี้ถ้ามี ญาติธรรม FC มาไหว้ปู่ขอพรปู่ที่นี่เนี่ยมาได้
อ๋อมาได้ไม่มีปัญหา ถ้าวันไหนปู่ว่างก็ยินดีต้อนรับทุกคน
ตรงไหนปู่บอกสถานที่ได้ไหม
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้อยู่บ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นอาสมลูกศิษย์เขาตั้งชื่อให้อาสมออยเตียนสรูล
อาสมออยเตียนสรูล อาสมหลวงปู่สวงเลยเนาะอาสมออยเตียนสรูล
เพราะลูกศิษย์ทางนี้ก็นับถือ หลวงปู่สวงเป็นปฏิปทาครูบาอาจารย์สายกลาง
หลวงปู่เคย เดินกับหลวงปู่สวงไม่เคยเห็นตั้งแต่ก่อนโน้นเลยนะครับ
ไม่เคยเห็น
อ๋อ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอท่าน ไม่เคยได้ยิน แต่ว่านิมิต ประมาณ20 กว่าปีแล้วมั้งนิมิตเห็นท่าน ก็ในนิมิตไม่คิดว่าเป็นพระหรอกคิดว่าเป็นคนบ้ามั้ง
อ๋อ
พอวันหลังรุ่งเช้ามาท่านก็ บอกชื่อสวง แค่นั้น ก็จำแค่นั้นจนประมาณเกือบ10 ปีจนได้ไปที่วัดไตรพัฒนาแล้วก็ไปเห็นรูปร่างท่านในภาพในสังขาร ก็น้ำตาก็ไหลนะก็โอ้ทำไมมัน ชัดเจนอย่างที่เราฝันนิมิตเป็นองค์เดียวกันก็เลยโอ้ไม่ใช่เป็นแค่นิมิตเราคิดว่าเป็น อย่างอื่นแต่ที่แท้ก็ท่าน มีจริง จากนั้นมาก็เคารพศรัทธาท่านถือเป็นครูบาอาจารย์ นี่แหละ ที่จริงไม่ได้ไปรู้จักท่านไม่ได้เป็น คนที่เดินตามเคยพบเจอท่านหรอก แต่ว่ามันเป็นนิมิต
ตั้งแต่นั้นมาปู่ก็
นั่นแหละ
คิดถึงท่านท่านถึงเราเลยตลอดเนาะ
ตั้งแต่นั้นมามันก็เป็นเหมือนกับว่าท่านก็เข้าฝันบ่อยบอกให้ สวดมนต์ให้ภาวนาจนกระทั่ง เมื่อพ.ศ. 2554 หรือ 53 อะไรเนี่ยแล้วก่อนสึนามิท่านก็บอก แล้วก็เป็นจริง แล้วหลังจากนั้นแหละท่านบอกว่าให้เราเข้าป่า ท่านบอกว่าอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ มีจมูกแล้วให้หายใจเอง เราก็ตีปริศนาธรรมท่านตั้งนานอ๋อ อย่าเอา ความรู้ของผู้อื่นมาเป็นความรู้ของตัวเรา
อ๋อ
ให้เราปฏิบัติเองมีความรู้เองมีสติปัญญาเอง เอาความรู้ของเจ้าของ เพื่อมา อะไร อบรมสั่งสอนลูกศิษย์บริวารเราที่มีนั่นแหละ ก็เลยเข้าป่าไปช่วงนั้นตั้งแต่ปี 54อะไรประมาณนี้ จากนั้นก็เข้าป่าตลอด เรื่อยมานี่แหละ
เข้าป่าจนมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วปู่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ประมาณ10 ปี
10 ปีแล้ว
อยู่แรกๆไม่มีอะไรหรอกมีแต่กระท่อมยาคาน้อยๆ
อยู่แบบคนเดียวเลย
อยู่และลูกศิษย์คนหนึ่งมาดูแล แล้วก็ไม่รับพิธีอะไรทั้งนั้นภาวนาอย่างเดียว สวดมนต์จงกรมไป จนกระทั่งลูกศิษย์เขา มาสร้างให้อย่างที่เห็นนี่แหละ ทุกอย่างนี่เขาซื้อเขาสร้างให้หมดเลย ปู่ไม่มีอะไรหรอก แม้แต่ชุดเสื้อผ้าใส่นี่เขาก็ยังซื้อให้ทุกอย่าง ลูกศิษย์จากชลบุรีอันนี้ลูกศิษย์ทางบุรีรัมย์
สาธุเลย
ถามผู้เชี่ยวชาญเลขอะไรนะที่ปู่เขียนให้เมื่อกี้นี่เป็นเลขอะไรนะดู ไหนเป็นเลขอะไร
เอาตะวะเกิดอารู้ตะวะ
เลขอะไรเอ่ย
บนปู่เขา
แต่ท่านวงกลมเลข9เนาะ
เพราะว่า
เลข9
ตาม
พอดีซองของที่พันธบุญ9วัดที่เขียนไว้เยอะ ตอนนี้มันเลย นะ
ปู่
เลข9ไม่ใช่90
เป็นอะไรก็บอกปู่
อ่ะ เดี๋ยวปูประสาทเดี๋ยว
สวดมนต์อะไรยังไง
แม่ครูเลขอะไรเนี่ย
เอาไปครูเอาไปครูก่อน
เอาปากกา แม่ครูเอาปากกา
ยิงไปใหญ่เลย
ค่ะ
บางคนกี่ชาวคนนอน
อ่ะปูเขียนเป็น
อันนี้จะก้าวมุจยะให้ส่วน
ปูเขียนหน่อยปูดูหน่อย
เอ้ยเคย อันนี้2อันนี้8นะอันนี้7อันนี้9
ปูเขียนเป็นตัวอาราบิก เป็นตัว ดูง่ายๆหน่อยสิที่ปูเห็นนะ FC จะเห็นไม่เหมือนกันก็จะว่ากันเด้อ
ถ้าให้ปูให้พรก็ถูกเด้อ
สาธุสาธุ
ตัวละพันเลยนะ
จะให้
ตัวละหมื่นเลยรวยเร็ว
ตรงๆเลย3 ตัว
ให้ตรงๆเลยปูเขียนให้
อันนี้ก็ปู่เขียนยันให้เนาะแล้วก็แปลจากยันมาปัญหามา
ตัวให้ปัญหาเลยเนี่ย
อันนี้ก็เลขนี่หนึ่งเนาะ
หนึ่งเลย
หนึ่ง หมุนใจใจสามเนาะ
3 2
หมุนใจสองเนาะ หมุนใจแปดเนาะ <laughs> เลขยืงไอ้8 2 8นี่เลข7มันน่ะ
เป็ด
เอ้ย0ถึง9นั่นเริ่มค่อยตัว
เก้า
ปูแยกให้หน่อย
อันนี้ก็เป็น9มันนะอันนี้9
เป็นไร มีซี่เหรอ
มาถ้าให้แยกเนาะ
ก็แยกให้หน่อยปู
เราไล่พรตรงนี้นะ เห็นไหมมันก็มี1 3มี32ใช่ไหม
เราบังคับ
32มี28ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มี87ใช่ไหม
เราไม่ปล่อยจิตให้เป็นธรรมชาติเราก็บังคับ
แล้วก็มี79ตรงนี้
เข้าใจไหม
79ก็มี
แล้วได้ภาวนา
90
เลข90วงกลม
ภาวนาเป็น
มี1 2 3 4 5 6 6ตัว
6ตัว แต่วงกลม90ปูวงกลม
แต่ปูวงกลม90
แล้วเวลาสวด
ได้เคยเขียนเลขให้ลูกศิษย์ไว้รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ก็เลยไม่เคยได้ ปู่เก้าแห้งก็เคยมาที่นี่นะมา
ถือว่าโชค
ปู่เก้าแห้งเคยมา ปู่ไหว้ครูที่นี่ไหว้ครูใหญ่เนี่ย หมดไป500,000 กว่าบาท นิมนต์พระ100 กว่าองค์
ที่นี่เนี่ย
ทีนี้ เต็มทุ่งนาคนมาเป็นหมื่น
แต่ปู่รู้จักปู่ตั้งแต่นานแล้ว20 ปี
โอ้ยนานเลยเนาะ นานมาก
ท่านอยู่แบบนี้แบบสันโดษแบบไม่มี
แค่อย่างนี้แหละ จะง่ายๆและ ร่างปู่ทางนี้จะ นิสัย แบบ ตามใจลูกหลานไม่เคยเถียงไม่เคยพูดไม่เคยบ่น
แม่ปู่บอกว่าท่านเคยเขียนให้ถูกสามตัวบ่ให้กับปู่
เคยเขียนให้ครั้งหนึ่งนานแล้ว แต่ปู่เขียนเป็นสงสารว่าเราไปไหว้ครูกลับมาเนาะปู่ว่าสงสารลูกหลาน ไม่มีค่ารถท่านก็เขียนตัวเลขให้ ทีนี้ก็ไปซื้อคนอื่นก็ถูกได้เป็นหมื่นเลยแต่พ่อไปซื้อกลับ20 บาทถูกโต๊ด20 บาท
อืม
โอ้ หลวงปู่ว่าฉลาดเกิน คือว่า ปู่เมตตาตรงเนี้ยถ้า คือ ต้องมีคนมีโชคอ่ะ เนาะพูดถึงนะ
เรียกปู่อะไรนะชื่อปู่
ปู่ก็เรียกแต่ปู่สวาย
ปู่สวายอ๋ออยู่เขาสวาย
คือถ้าว่า ถ้า แต่เรื่องลึกๆนะลึกกว่านั้นอีก
อืม
แต่เขาเรียกแต่ร่างปู่หนึ่งปู่ที่หนึ่ง
อืม
ปู่ที่หนึ่ง
ก็ดูเส้นผมที่ เขาเรียกอะไรสว่าง
เขาเรียกอะไร
ผมถักเองอ่ะถักเองโดยที่ท่านวีไม่ได้เลย
อ๋อเรียกผม
ถึงเวลา
ผมอะไรนะ
ครับเรียกนะผมภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรเนาะ สาธุเป็นบุญวาสนาได้มาที่นี่
ก็พวกเราได้เห็นเนาะ
จ้ะ
ได้เห็นปู่มาตั้งแต่ ตรงนี้เป็นทุ่งนาถมดินใหม่ๆ ปู่ก็ให้มาปลูกต้นไม้ ท่านก็อยู่กระท่อม
ถามปู่ว่ามีไหม
มุงยาคาใต้ต้นมะขาม
ปู่ว่ามี
ครับก็ถือว่าโชคดี
ก็ถือว่ามาเจอท่านตรงนี้ก็ ท่านก็เรื่องธรรมะเนาะ
ท่านเมตตา
ท่านก็ทะลุภูมิของพวกเราเยอะ นะศึกษาธรรมะไป
ครับ เลขก็ประมาณนี้แหละนะ
อันนี้ก็เป็นเลขมงคลท่านให้
ผมมงคลท่านให้เฉยๆนะครับปกติท่านไม่เคยเขียนให้ง่ายๆ
ไม่เคยเขียนให้ท่านเขียนเป็นตัว ยันใช่ไหมเราก็มาแปลเอา
เจ็ด เจ็ดอะไร
9